คุณลูกค้าเนี่ยก็เป็นนักเล่นเครื่องเสียง
ครับ
นะครับเล่นเครื่องเสียงทั้งบ้านทั้งรถยนต์มานาน
อือฮึ
นะครับอันนี้รถเล็กซัสคันนี้ก็อยากจะได้ระบบเสียงที่แบบเสียงที่ไพเราะแล้วก็ไม่จำกัดในเรื่องงบ
อ่ะฮะ โอ้แล้วที่สำคัญนะโอ้โหเนี่ยผมโอ้โหจอเบลเลอร์เทอร์
ใหญ่มาก
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ThaiRacing ฮะวันนี้มากันที่รัชดาครับฮะแน่นอนที่สุดโอ้เรามากันที่ Rocket Sound Rocket Sound มาทำอะไรวันนี้อยากจะบอกว่าถึงเวลาเราอัปเกรดน้องฟ้ากันอีกแล้วนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องของผมใช้ชีวิตบนถนนค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราจะทำในสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยน front เพราะเครื่องเสียงลำโพงเขาดีอยู่แล้วเพราะว่าเปลี่ยนจากรอบที่แล้วนู่นเลยตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนแค่ front อย่างเดียวว่า front อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าที่นี่เขาจัดอะไรให้น้าแมนนะจ๊ะ ไปดูกันดีกว่า ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้ามาหาเฮียก่อนนะฮะว่าเฮียพลมีอะไรใหม่ๆกันบ้างนะตอนนี้ผมเห็นสีแป๊ดๆเลยครับเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่
โอ้โห ไม่เจอกันนานเลยเฮีย
ไม่ได้เจอกันนานเลยครับแม่คิดถึงครับ
ใช่ วันนี้ผมเอารถมาเปลี่ยนจอ
ครับ
เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าน้าแมนต้องมาดูรถคันนึงเด็ดมากเลย
ครับ
จริงเหรอเฮีย
ใช่เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถคุณลูกค้า ที่มาติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ
ฮะ
แล้วก็ได้นำรถคันนี้เข้าไปแข่งขันนะครับของงานแข่งขันเอมม่านะฮะซึ่งใช้กติกา ระดับโลกเลยเป็นกติกาของยุโรปนะครับ
เพราะฉะนั้นมาตรฐานจะเหมือนกันละ
ใช่ครับ
เพราะถ้าเหมือนกับเมื่อก่อนเราต้องส่งรถไปแข่งแต่เดี๋ยวนี้เราแข่งที่นี่แล้วมีคณะกรรมการกลาง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือมาตรฐานเท่ากัน
ใช่นะฮะ
แล้วรถคันนั้นคือคันไหนครับ
เป็นรถเล็กซัสสีส้มที่อยู่ข้างหน้านี้ครับครับ
ไปดูกันดีกว่าครับเฮีย นี่หุ้ยโอ้ย หล่อมาก
อันนี้เป็น มาคาน
มาคาน
นะฮะเป็นรถไฟฟ้า 100%นะครับรุ่นล่าสุดเลย
ทำได้ด้วยเหรอเครื่องเสียง
ครับ คันนี้มา wrap รถฮะ
มาอ๋อมาแรป
มา wrap ใสนะครับ
อ๋อ
คือป้องกันพวกริ้วรอยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าที่นี่ก็มีแรปใสเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเรื่องแรปป้อง protect สีรถ
ครับ
ต้องบอกเลยว่า protect ดีกว่าไปโดนสีทีหลังแล้วมาต้องทำอีกถูกไหมฮะ
ใช่ใช่รถมันจะแบบเงางามตลอดเวลานะครับผมครับ
อ๋อครับผมนี่คันนี้ยังไงครับเฮีย
ก็คันนี้เป็นรถเล็กซัสนะครับที่มา ติดตั้งนะครับเนื่องจากว่าคนลูกค้าเนี่ยก็เป็นนักเล่นเครื่องเสียง
ครับ
นะครับเล่นเครื่องเสียงทั้งบ้านทั้งรถยนต์มานาน
อือฮึ
นะครับอันนี้รถเล็กซัสคันนี้ก็อยากจะได้ ระบบเสียงที่แบบ หมายความว่าเสียงที่ไพเราะแล้วก็ไม่จำกัดในเรื่องงบ
อ่ะฮะ
นะครับขอให้เราจัดให้แบบให้เสียงแบบว่าใน
อ๋อ
รายละเอียดออกมาเนี่ยให้เขา
สุดเลย
พอใจนะครับอยากได้ให้เป็นที่สุดของในรถยนต์เลยนะครับก็เลยได้ผลงานอันนี้ออกมานะครับผม
เอาเรียกว่าสุด โอ้โห คันนี้ใช้เครื่องเสียงอะไรยังไงครับเฮีย
คันนี้ใช้เป็นเครื่องเล่น Alpine นะครับ
เครื่องเล่นเอาพาย
รุ่นท็อปเลย
อ่าฮะ
990 นะครับแล้วก็ผ่าน
ว้าว
processor นะครับซึ่งเป็นของ Mosconi
อ่าฮะ
นะครับรุ่น 12 Channel นะครับแล้วก็จาก Mosconi เนี่ยนำสัญญาณไปเข้า Power Amp ถึง 8 เครื่อง
ครับ
นะครับเป็น Power Amp Monoblock นะครับของ Micro Precision
โอ้โห
8 เครื่องเลยนะครับซึ่งใช้ Channel หนึ่งขับลำโพงดอกหนึ่ง Channel หนึ่งต่อดอก
เดี๋ยวเฮีย
<laughs> ครับ
หนึ่ง channel หนึ่งดอก
ใช่
เพราะฉะนั้นเสียงเขาเรียกว่าไม่ต้องไปแย่งกับใครเลย
1 Channel หนึ่งดอก โอ้สะอาดบริสุทธิ์และได้กำลังแบบเต็มๆนะครับ
โอ้ผมฟังก็ขนลุกแล้วฮะโอ้โห
<laughs> โดยเฉพาะตัว sub เนี่ยตัว sub 1ดอกเนี่ยเราใช้ amp 2ตัว bridge เพื่อขับ sub 12 นิ้ว
ฮะ
1 ดอกนะครับก็เป็น amp ของไมโครเช่นกันครับเป็น sub Garden เป็นไซส์
ครับ
12 นิ้วนะครับ
โอ้โห เดี๋ยว amp ตัวหนึ่งมันกี่วัตต์ครับเฮีย
กำลังขับ 150 วัตต์
150 วัตต์
RMS
อ่ะฮะ
ต่อตัวนะครับ
โอ้โห จริงๆวัตต์พวกเนี้ยขับจริง
ใช่เป็นกำลังขับ ต่อเนื่องนะครับเป็นวัตต์ RMS วัตต์แท้ๆเลย
อ่ะฮะ ความพิเศษผมชอบอยู่อย่างหนึ่งเฮียรู้ไหมอะไร
ครับ
ผมไม่รู้นะในส่วนตัวผมชอบเรื่องการดีไซน์ ข้างนอกกับข้างในผมชอบเป็นโทนเดียวกันเลยอ่ะ
ใช่ฮะเพราะว่าคอนเซปต์เนี่ยเราเน้นสีสันเนี่ยให้รับกับตัวรถ
อันนี้สวยมาก อือฮึ
นะครับแล้วก็รับกับภายใน
เพราะเครื่องเสียง high class อยู่แล้ว
ใช่เพราะเราใช้3สีก็คือภายในเนี่ยมันมีสีดำ
อ่าฮะ ครับ
สีบลอนด์นะครับแล้วก็ สีตัวรถก็คือสีส้มนะครับก็ใช้3สี
ครับ
มาผสมกันนะครับเป็นแต่ละส่วนนะครับ
อ่า ครับ
โดยเราได้จัดวางตำแหน่งของตัว Product
ครับ
นะครับแต่ละตัวเนี่ยเข้ากับโครงสร้างภายในซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการดีไซน์พอสมควรนะครับเพราะว่าสินค้ามันหลายชิ้นทำยังไงจะไปอยู่ในรถให้มันลงตัวและให้มันดูสวยงามเรียบร้อยสะอาดตานะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าต้องเป็นพาสวูดหรือเป็นอะไรสักอย่างตอนนี้ไม่ใช่ละ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแบบสีที่แบบว่าเป็นสีรถเลย
ใช่งานเราจะดูคลีนสะอาดนะครับก็รับกับภายในนะครับ
นะครับ โอ้โห เขาเรียกว่า detail มาจัดจ้านมากเราแอบดูข้างหน้าลำโพงกันนิดนึงเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คืออย่างนี้ครับหลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ยคุณลูกค้าก็อยากจะทราบว่ารถเขาเนี่ย เสียงเป็นยังไง
ฮะ
นะมันได้ระดับที่เขาแบบ สุดไหมนะครับก็เลยได้ส่งไปแข่งขันงานเอมม่า
อ่ะฮะ
นะครับเป็นงานเอมม่าไทยแลนด์ สนามที่2แล้วก็สนามที่ 3สนามที่3เนี่ยเพิ่งจบมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง
ฮะ ครับ
นะครับซึ่งรถคันนี้ได้ลงแข่งขันในรุ่นท็อปสุดคือรุ่น King of Sound
King of Sound
แล้วก็ รุ่น E Limited ลง 2รุ่นนะครับซึ่งก็2งานเนี่ยก็ได้มา4ถ้วยรางวัลนะครับก็
อ่ะฮะ โอ้โห ผมถ้าเป็นผมคนแข่งนะผมคง
ได้ที่1 ทั้งหมดนะครับ
ที่หนึ่งทั้งหมดด้วยนะฮะนี่ครับ โอ้โห โดยเฉพาะสีนี่โดดเด่นไม่พอ
ครับ
ยังมีถึงเครื่องเสียงด้วย แล้วอย่าง
ครับ
front เองล่ะครับ
ตัว front นะครับจะติดตั้งนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นจอ Android นะครับสำหรับแบบ เน้นทางด้านของความบันเทิงนะฮะเป็นจอ Android นะครับ แล้วก็ตัว Head Unit ที่ใช้แข่งขันจริงๆ คือตัวนี้นะครับ เป็น Alpine ตัวท็อปเลยนะครับเป็นรุ่น
ครับ
High Res รุ่น 990 นะครับ
อือฮึ
แล้วก็เสียงกลางขนาด 4 นิ้วเนี่ยเราติดไว้บริเวณแดชบอร์ดนะครับ เป็นลำโพงของ Micro Precision
ครับ
ตัวท็อปเลยรุ่น Z Studio นะครับ เราวางบนแดชบอร์ดทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ tweeter เนี่ยเราทำเสา A ขึ้นมานะครับ
ฮะไม่ใช่โรงงานเหรอครับเนี่ย
แล้วก็ ไม่ใช่ครับ
โอ้ยเหมือนโรงงานเลยอะ
เราทำเข้ามาแล้วก็เราทำเมาส์นะครับ เสริมแล้วก็เอามาติดตั้งเข้าไปนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะปรับ
ว้าว
angle ได้ หมายความว่า มันจะ ทำองศาสามารถทำองศาให้มันได้มิติ แล้วก็เข้ามาหาผู้ฟังนะครับตรงเลย
พูดง่ายว่ารองรับกับเจ้าของรถเลย
ใช่นะฮะแล้วมันก็จะได้เวทีเสียงที่ออกมาสมจริงมากๆนะครับสำหรับตัว 6 นิ้วเนี่ยเราก็ติดบริเวณประตูนะครับประตูก็จะเป็นแผงลำโพง
ฮะ
ปกติก็จะเป็นหน้ากากตะแกรงเดิมๆนะครับ
ครับ
แต่ว่า ตัวนี้เราก็ได้ติดตั้งนะครับ โดยที่ว่าเราทำเป็น ตัวโครงสร้างขึ้นมาด้านหน้านะครับ
ครับ
แล้วก็ติดตั้งแบบเปิดหน้าลำโพง
อืม
นะครับ ซึ่งให้ลำโพงเนี่ยมันลอยอยู่ด้านหน้านะครับ เสียงมันจะได้ไม่บดบังนะครับ เวทีเสียงรายละเอียดต่างๆ มันก็จะถ่ายทอดออกมาได้สมจริงนะครับ
ต้องบอกนิดนึงผมชอบเรื่องของแสงเสริงมากเลย
ครับ
โอ้โหแบบ มันดูแล้วแบบล้ำไปไกลมาก
ก็คันนี้ก็เน้นแสงสีฟ้านะครับก็สื่อถึงพวก
อ่าฮะ
เทคโนโลยีนะครับก็ใช้เป็นแสงสีฟ้าทั้งหมดครับ
ครับผม อืมเพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าคันนี้ต้องเรียกว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างไม่ตั้งแต่ข้างนอกจนถึงข้างในบอกเลยว่าโอ้โหผมเห็นแล้วกรี๊ดมาก คือทุกวันนี้ท้องถนนเนี่ยรถมันติดแล้วเครียดเรามานั่งฟังแบบเหมือนกับเมื่อก่อนคนต้องนั่งในห้องฟังเสียงห้องสตูดิโอเสียงใช่ไหมเดี๋ยวนี้อยู่ในรถละ
ครับ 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 ก็รถเป็นสตูดิโอแล้วนะครับ คุณสามารถฟังเพลงให้คุณแบบเหมือนนั่งอยู่แล้วก็ฟังคอนเสิร์ต
อืม ครับ
เหมือนมีคอนเสิร์ตจริงๆอยู่ในรถ เพราะว่าเวทีเสียงเนี่ยมันสามารถกำหนดได้หมดเลย
ครับ
นะครับ ลูกค้าของผมเนี่ยที่เคยเล่นเครื่องบ้านระดับแบบแพงๆ หลักล้านเนี่ยมาฟังเขายังยกนิ้วให้นะครับว่า เวทีเสียงในรถเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนี้มันเรานั่งไปชิดด้านขวาข้างหนึ่งทำไมมันทำเวทีเสียงได้เหมือนในบ้านเลย
อ่าฮะ
คือเสียงร้องอยู่ center เลยอยู่กลางรถเลย
ครับ
แล้วก็ตำแหน่ง left channel right channel center left center right center เนี่ยมันจะถูกต้องตามตำแหน่งเลย
ฮะ
ถ้าเสียงเหล่านี้เราเซตออกมาถูกต้องตามตำแหน่งเนี่ยฟังเพลงอะไรก็ไพเราะ
ถูกต้องครับ
นะครับมันจะได้เวทีเสียงเหมือนมีคอนเสิร์ตอยู่ในรถเลยครับ
อืม
ครับ
แต่อยากจะบอกนะว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะฟังเสียงอดนะฮะเพราะว่าลิขสิทธิ์แรง แต่ถ้าอยากเห็นต้องมาที่ Rocket Sound
มาฟังที่ร้านได้ครับ
มาฟังที่ร้านได้
เรามีรถระดับแชมป์เนี่ยหลายคันเลยนะครับมา
โอ้ฮะ
ลองฟังโดยเฉพาะคันนี้ลูกค้ายังจอดไว้นะครับ ยังไม่ได้เอาไป เพราะว่าเตรียมนะครับ ต้นเดือนหน้าจะมีงานแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ประกวด ผมได้ยินคร่าวๆมาแล้วผมก็ยังสนใจจะแอบไปดูอยู่ครับ
แล้วก็คุณลูกค้าคนนี้ก็อยากจะเอารถไปวัดในระดับเอเชียในเมื่อเป็นแชมป์ประเทศไทยแล้ว ก็อยากจะไปต่อนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะจะ
จะได้รู้และที่สำคัญยังมีคอนเซปต์อีกหนึ่งคัน
ใช่
นั่นแน่เดี๋ยวให้ดูคร่าว
ใช่ อีกคันหนึ่งคันนั้นเป็นรุ่น Expert Unlimited เลย
ๆฮะ Expert เลยครับ
นะครับก็คงจะให้คุณแมน นำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับผมครับ
ได้ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เห็นเฮียต้องคุยงานอีกเยอะเลย
อ่าฮะพอดีมีแขกต่างประเทศมาครับผม
แล้วตัว front ผมก็ได้ข่าวว่าตัวท็อปเหมือนกัน
ตัวท็อปตัวท็อปเพราะว่าของคุณแมนเนี่ยต้องท็อปแน่นอนนะครับเพราะว่าการใช้งานเดี๋ยวนี้ความบันเทิงในรถเนี่ย
อ่าฮะ
ยุคใหม่เนี่ยเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นความบันเทิงออนไลน์
ครับ
ซึ่งเครื่องเล่นจอสมัยใหม่เนี่ย เขาจะเล่นเป็นจอ Android นะครับซึ่งได้รับความนิยมนี้เกือบ
ฮะ
100%แล้วในท้องตลาด
ครับผม
นะครับซึ่งมันสามารถที่จะเข้าถึงความบันเทิงนะครับไม่ว่าจะเป็นดู YouTube Netflix นะครับ ความบันเทิงออนไลน์ต่างๆสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายๆเลย
อ่าฮะ และต้องบอกนิดนึง
เหมือนมีโทรศัพท์มือถือ
ใช่
ชั้นดีอยู่ในรถนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะถ่ายทอดเสียงออกมาเข้ากับระบบของรถได้ด้วย
ผมเห็นกระทั่งแรมทุกอย่างแรงมาก
ใช่แรงมากแรงแล้วเร็วแล้วภาพเนี่ยคมชัดนะครับจอ 2K นะครับรายละเอียดภาพนี่ดีมากๆครับ
โอ้โห ผมแหมพูดไปผมก็ตื่นเต้นอยากจะรีบให้ติดเสร็จไวๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะตอนนี้เดี๋ยวอาจจะไม่รบกวนเฮียแล้วต้องขอบคุณ
<laughs> ครับผม
detail ทั้งหมดแล้วรวมให้ได้เข้ามานั่งในนี้แอบฟังมาแล้วล่ะ อยากได้เพราะฉะนั้นขอบคุณเฮียมากครับ
ครับยินดีครับยินดีครับขอบคุณมากครับคุณแมนครับ
ขอบคุณครับเฮียครับ ติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะต้องบอกเลยว่าโอ้ยเมื่อกี้ลองเล่น touch screen ไหลลื่นปรื๊ดยังกระโดนปลาไหลเข้ามาสิงในเครื่องจอ Android แต่ที่สำคัญเราต้องถาม detail ของคนนี้ดีกว่าสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ แนะนำตัวเองนิดนึง
เมย์จาก Rocket Sound นะคะ วันนี้ก็ได้มาดูแลงานติดตั้งของรถน้าแมนนะคะ ซึ่งมาใช้บริการเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Pioneer หน้าจอ Android ก็ยังมาเลือกใช้บริการที่ Rocket Sound อยู่นะคะ
วันนี้เราอยู่กับจออะไรเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่วันนี้เราเป็นงานติดตั้งของหน้าจอ Android ขนาด
อ่าฮะ
ด้วย CHR คันนี้ก็รองรับหน้าจอได้ขนาด 9 นิ้วนะคะ คันนี้เราติดตั้งเป็นหน้าจอ 9.58 นิ้ว ซึ่ง
อ่าฮะ
แบรนด์ Digital Research ความคมชัดระดับ 2K เลย เพราะการใช้งานอะไรก็ลื่นไหลสำหรับน้าแมนแล้วต้องเลือกรุ่นนี้แน่นอนค่ะ
โอ้โหแล้วที่สำคัญนะโอ้โหเนี่ยผมโอ้โหจอเบลอเทอ
ใหญ่มาก
แล้วดูเต็มตานะฮะทีนี้ผมจอดรอถ่ายงานที่ไหนผมก็ไม่ต้องกลัวละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องปิดไฟนิดนึงโอ้โห
ชัดไหมคะ ชัดไหมคะ
ตาแตกตาแตกบอกเลยตาแตก
เล่น YouTube ได้ลื่นไหลเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็สามารถแบ่ง2หน้าจอได้ด้วยนะคะ
อือหือ
เดี๋ยวเมย์ลอง test ให้ดูก็จะแบ่งเป็นใช้แผนที่นำทางอัน นึงนะคะ
Google Map
ใช่ เดี๋ยวกันนะ ออกก่อน
นี่เราเล่นของใหม่เลยนะเนี่ย
นี่เราแบ่งหน้าจอ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Rocket Sound นะคะ แล้วก็สามารถนำทางไปด้วยได้เลย แล้วก็
นี่ฮะ
ดู YouTube ไปด้วยค่ะ เพื่อความบันเทิงนะคะ
แล้วที่สำคัญใช้เสียงได้ด้วยนะ ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
เอ๊ะหาง่ายไหมคะ
เฮ้ย เร็วขนาดนี้เลย
ง่ายไหม
แม่เจ้า แล้วเราก็ let's go ใช่ไหม
<laughs> ใช่ถูกต้องอันนี้เราเดี๋ยวค่อยลงทะเบียนอีกทีหนึ่งนะคะ
นี่ แล้วมันยังไม่อยากลงทะเบียน
ใช่ค่ะ
แล้วก็จิ้มเข้าไปเดี๋ยว
จิ้มได้เลยนี่หรือเราจะเอาแบบแผนที่เต็มๆอย่างนี้เลยก็ได้
แล้ว อ๋อรูดไปรูดมาปรุดปรืด
ใช่ถูกต้องเนี่ยค่ะ นี่ กันนะ เดี๋ยวไปใช่ปิดไปก่อนนี่
ปิดไปก่อน โอ้โหดูสบายตามากเลยนะพูดตรง
ใช่ ไม่หลงละไม่หลงทางไม่หลงเธอด้วย
ไม่หลง ใช่ฮะ แต่พอไปหาเธอที่ไหนหลงทุกที
<laughs>
<laughs> ต้องบอกอยู่อย่างหนึ่งว่าเรื่องของแรมเลิมเลยเขาบอกว่าแรงมากเลย
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดและอีกอย่างหนึ่งที่เหตุผลที่บางท่านจะกังวลว่ามันบังช่องแอร์อะไรหรือเปล่า เป็นไงคะแอร์เย็นอยู่ไหมคะ
เออ เฮ้ยโอ้แอร์เย็นเหมือนเดิม
ใช่ เพราะเราใช้หน้ากากสำเร็จที่จะพอดีกับตัวรองรับการติดตั้งหน้าจอ Android ก็จะพอดีเลยอะค่ะ
อ่าฮะแล้วที่สำคัญอันนี้มีใส่ซิมแยกด้วย
อืม ใช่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 ค่ะ แต่ตอนนี้เราใช้ hotspot จากมือถืออยู่นะคะ
อ่า
แล้วเราก็จะมี
ใช่
สำหรับบางท่านอาจจะอยากใส่ซิมเน็ตรายปี เราก็สามารถซื้อซิมอินเทอร์เน็ตใส่ตรงช่องนี้ได้เลยค่ะ
อ่าฮะ อือฮึ
รองรับได้เลยค่ะ
ซิงกันยาวๆเลย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัว
แล้วก็รถน้องรถน้าแมนมีเรื่องกล้องถอยหลังเดิมจากโรงงานด้วยเดี๋ยวเรา
ใช่
test กล้องนิดนึงค่ะ
นี่ฮะ
ว่ากล้องถอยหลังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะนี
อาจ้า โหเป็นไงล่ะไม่อยากคุยไม่อยากคุย
่ <laughs> มุมกว้างด้วยนะคะ
นี่ ใช่
ใช่สบายตาด้วย
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่บอกว่าแรมมันเท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมเห็นแวบ
อ่า 828แล้วก็เป็นระดับความคมชัด 2K เลยแล้วก็การใช้งานก็ลื่นไหลด้วย
ๆว้ายตายแล้ว
แล้วก็ส่วน control พวงมาลัยหรือกล้องถอยหลังอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ใช้งานได้ปกติค่ะ
ปกติเลย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากติดรุ่นนี้ก็เข้ามาหาที่ Rocket Sound นะฮะ
ใช่ค่ะอยู่รัชดาภิเษก36ค่ะร้านเปิดให้บริการทุกวันเลยตั้งแต่9โมงถึง1ทุ่มค่ะหรือช่องทางติดต่อฝากนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
เบอร์027929999ค่ะ
ขออีกรอบครับ
027929999ค่ะ
บอกเลยว่าที่นี่สุดจัดประหลัดบอก ผมมาหลายรอบผมบอกเลยนะว่าที่นี่ confirm เรื่องของคุณภาพคับแก้วจริงๆ เอาตรงนะ แล้วอยากที่บอกแล้วว่าที่นี่คือสุดของเรื่องเครื่องเสียง ผมใช้รถ บนถนนทุกวันเพราะ
แต่น้าแมนมีทุกคันก็มาใช้บริการที่นี่หมดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
อืม
จะไปบอกทุกคันเดี๋ยวงานเข้า
อ๋อ <laughs>
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่าที่นี่
อืม
confirm เรื่อง ความคุ้มค่าเรื่องคุณภาพแล้วก็เสียงที่ได้รับ มีทุกอย่างไม่ว่าการแข่งขันทุกที่เนี่ยบอกเลยว่า the best มากสำหรับ
อืม
Rocket Sound วันนี้ต้องขอบคุณทาง
ค่ะ
Rocket Sound ที่จัดให้เนียนๆ ขอบคุณเฮียพลด้วยครับพาไปดูรถเครื่องเสียงที่ได้แชมป์ด้วย
ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ
สุดจริงๆได้
ค่ะเดี๋ยวมาถ่ายกันอีกรอบหนึ่งคันนั้น
คันนั้นสุดมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ยทีนี้น้าแมนไม่กลัวแล้ว ติดเคอะติดไปเลย10 ชั่วโมงก็ติดได้ ไปละบ๊ายบาย
สายลมพัดใจ ให้สอกหา ที่พัดมาและพาฉันไป